การเซ่นไหว้บูชานั้นมีผล ตอนนี้เรายังอยู่ที่บ้านเกิดอยู่นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของวันสารทเล็กวันสารทใหญ่นะคะ เบนตูดหรือเบนทมที่เป็นภาษาถิ่นนะคะ ของชาวไทยเชื้อสายเขมรนะคะ สมัยพุทธกาลนั้นนะคะ ชาวพราหมณ์ศาสนาพราหมณ์ส่วนใหญ่นะคะ จะเข้ามาบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้านะคะ เข้ามาบวช การเซ่นไหว้การกราบไหว้บูชานะคะ บรรพบุรุษนี้ก็เป็นสืบเนื่องมาจากนะคะ สมัยเก่าแก่นะคะ เป็นกุศโลบายในการที่จะให้คนนะคะ มนุษย์เนี่ยที่มีจิตใจที่กล่าวไว้ว่าสูงนั้นคือต้องนะคะ รู้จักกตัญญูรู้คุณของผู้มีพระคุณนะคะ อย่างเช่นบิดามารดาครูบาอาจารย์นะคะ การศึกษานะคะ ในลักษณะของการเรียนเนี่ย ในระดับที่สูงนะคะ ไม่ควรที่จะมากล่าวอ้างหรือดูถูกดูแคลนในการศึกษาของบรรพบุรุษของเราเช่นกันนะคะ สมัยที่บรรพบุรุษของเราเนี่ย ปู่ย่าตายายเนี่ย เราก็ไม่ทราบนะคะว่าท่านทำบุญทำกุศลใดๆไว้ในช่วงท่านมีชีวิตอยู่นะคะ อย่างเช่นบางท่านที่ทำความผิดทำความไม่ดีในช่วงมีชีวิตอยู่เนี่ย ลงสู่อบายหรือพูดกันง่ายๆลักษณะของเปรตนะคะ ดังนั้นในการกราบไหว้บูชาการทำบุญการส่งนะคะ โดยพระสงฆ์ท่านเป็นสื่อกลางในการนำบุญต่างๆนะคะ ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ในความเชื่อของรุ่นบรรพบุรุษของเรานั้นว่าจะเปิดประตูอบายให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ได้รับบุญกุศลเหล่านี้นะคะ ในช่วงนี้หลวงตานะคะ วัดโคกเพชรท่านบอกว่าต้องนะคะ ทำบุญทำกุศลให้มาก ทำความดีให้มาก เพื่อให้ส่งถึงบรรพบุรุษของเรานะคะ และก็บ้านดินบายกาขอเสริมนิดนึงในลักษณะของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ถ้าตอนยังมีชีวิตอยู่นะคะ ได้ทำอกุศลไว้มากมายจนถึงขั้นที่บางครั้งนะคะ อบายภูมิที่ต่ำที่สุดนั้นในบางภพภูมินะคะ ไม่สามารถขึ้นมารับได้นะคะ ดังนั้นนะคะ เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย ต้องควรประกอบคุณงามความดีโดยเฉพาะการถือศีลภาวนานะคะ การปฏิบัติธรรมนะคะ การทำทานเนี่ย เราควรจะทำให้มากในช่วงที่เรามีชีวิตอยู่ ไม่ควรนะคะ คิดว่าไว้ก่อน เดี๋ยวตอนแก่ค่อยทำในลักษณะนี้ ซึ่งมันสายเกินไปแล้วนะคะ บางครั้งร่างกายของเรานะคะ ไม่สามารถที่จะประกอบกรรมในศาสนกิจนั้นได้นะคะ อาจจะสายไปแล้วจะรอลูกหลานนะคะ ของเราในรุ่นต่อไปให้ส่งบุญส่งกุศลนั้น มันยากแยะ มันยากแค้นแล้วนะคะ ถึงตอนนั้นแล้ว เพราะว่าในบางจุดของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ประมาทกินเหล้าเมายานะคะข่มขืนฆ่าใดๆนะคะแล้วยังไม่นะคะสำนึกที่จะมาปฏิบัติธรรมกันเนี่ยเวลาตกสู่อบายภูมิแล้ว ลงจุดภพภูมิที่ขึ้นมารับบุญกุศลนั้นหรือทางลูกหลานส่งไปถึงนั้นไปไม่ถึงเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะ อย่างไรแล้วกุศโลบายในการนะคะเบนตุ้ยเบนทมในลักษณะของการบำเพ็ญ การทำกุศลในช่วงเข้าพรรษานี้นะคะก็เป็น ขนบธรรมเนียมประเพณีซึ่งมีไว้ยาวนานนั้นควรคุณค่าแต่การรักษาไว้อย่างยิ่งค่ะให้ลูกหลานได้รู้จักความกตัญญูรู้คุณของผู้มีพระคุณโดยเฉพาะบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วหรือที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะควรที่จะประกอบคุณงามความดีให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ ภพภูมิที่ เรามองไม่เห็นนั้นน่ากลัวอย่างยิ่งนะคะ เราควรที่จะคำนึงถึงเอาไว้ให้มากที่สุดในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะตามการปฏิบัติธรรมเนี่ยระลึกถึงความตายของตนเองไว้ให้มากที่สุดนะคะ ทุกลมหายใจดังที่พุทธองค์ได้สอนพระอานนท์ว่าระลึก ถึงความตายของตนเองนะวันนั้นไว้ทุกลมหายใจเข้าออกเลยทีเดียวนะคะ หรือไฟที่ไหม้บนศีรษะของเรานั้นยังช้าไปนะคะ การปฏิบัติธรรมจนถึงขั้นในระดับของพระโสดาบันนั้นบุญกุศล จะมีมากกว่าปกติที่ผู้ที่จะ ส่งบุญนั้นไป อาจจะน้อยกว่าผู้ปฏิบัติธรรมจนถึงขั้นระดับนั้นแล้ว ผู้ที่ตกสู่อบายภูมินั้นจะได้รับนั้นผู้ที่อยู่ใน ลักษณะของอริยบุคคลย่อมจะมีผลมากกว่านะคะ ภพภูมิที่ไม่สามารถขึ้นมาหรือเราส่งบุญไปนั้นไม่ได้รับ ก็ยังมีอยู่จริงนะคะก็ขอให้ท่านพิสูจน์โดยการปฏิบัติเอง ที่บ้านก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปวัดเสมอไปนะคะ Delivery ของธรรมะมีมากมายหลายแบบให้เราเลือกเฟ้นตามจริตของแต่ละท่านนะคะกุศโลบายในการ เบนตุ้ยเบนถมของ ชาวไทยเชื้อสายเขมรนี้ก็ มีอยู่ในช่วงนี้นะคะและก็เป็นช่วงเข้าพรรษาด้วย
ก็ไฟที่ไหม้บนศีรษะของเรานะคะรีบดับแล้วก็ยังว่าช้าไปนะคะ ช้าไปนี่หมายถึงว่าต้องรีบเร่งปฏิบัติธรรมก่อนในตอนนี้นะคะการเกิดเป็นมนุษย์นั้นแสนยากเปรียบเสมือนนะคะเต่าตาบอดที่ อยู่ใต้น้ำทะเลลึกนะคะขึ้นมาหายใจนะคะ100 ปีหนึ่งครั้งให้ตรงกับห่วงที่มีอยู่อันเดียว บนผืนผิวน้ำทะเลนะคะให้ ขึ้นมาได้หายใจเพียง100 ปีต่อหนึ่งครั้งนะคะ มนุษย์เราเนี่ยเกิดมายากขนาดนั้นเลยนะคะ เราไม่ควรนะคะรอที่จะปฏิบัติธรรมจนสายเกินแก้แล้วรอให้ลูกหลานนะคะทำบุญไปให้ ตัวเราเองนั้นควรอยู่ในปัจจุบันทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็บุญกุศลต่างๆของเราที่มีอยู่แล้วก็จะช่วยหนุนนำเราไม่ให้ตกสู่ภพภูมิที่ต่ำไปกว่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ชมคลิปแล้วก็ขอให้กดติดตามนะคะ คลิปดีๆมีประโยชน์เราจะจัดขึ้นนะคะ ความรู้ในด้านของธรรมะและบ้านดินไปเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขในวันเบนตุ้ยเบนทมนี้นะคะ